เกมเริ่มฮะโอ้ พบพบออกมาก่อนพบออกมาก่อนเร็ว พบออกมาก่อนเร็ว อยู่ทีมพี่แล้วพบ เฮ้ย ชิบหายแล้วเฮ้ย หมดแล้ว ดาวรุ่งกำลังมาช่วงนี้บางบัว แล้ววิตาดาวรุ่งเลยที่นี่ เฮ้ย เฮ้ยเกียร์ เรียบร้อย เออแล้วแต่เลย ขึ้นหมดเลย
มันจะมาเหรอ
สลันจะเสิร์ฟไปฝั่งไหนครับ เฮ้ย อินขวาล้นแล้วชิบหาย ฉายวันนี่โอ้ยรูดแล้วผม โอ้หยอดกินก๊อฟแบบนี้ก็เรียบร้อย โอ้ยจะแบกได้หรือเปล่าฮะเกมนี้โอ้โห ฝั่งนู้นก็สลันแบกเอา เฮ้ย เฮ้ยไปเดินทำไมปกติไม่เดิน เฮ้ยขึ้นเฉยชิบหายแล้ว เฮ้ยเปิดขึ้นเฉย เอ้ย อยู่กับตั้มไม่เปิดอย่างนี้ เอ้ยอุ้ยเกือบเกี่ยวมา เอ้ย เอ้ย ไอชิบหาย เฮ้ยสวัสดีไปนะเฮ้ย โดน โอ้ย ยังไงจะได้เสิร์ฟเนาะ ไอ้ออยมึงก็ไม่เล่นตำแหน่งมึง
ทุกวันนี้ทุกวันนี้ต้องมาเติมแน่นอนโดนยาวสู้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ตำแหน่งผม
ผมง่ายไม่เห็นฟอร์มไปยาวเมื่อวาน
ชิบหายโอ้ยผมเปิดสวยยกแล้ว เอ เอนักกีฬามาแต่ใส่ว่า
ไม่มีแล้วอ่ะตั้มไม่มีแล้วอ่ะ
<laughs> โอ้ลันตั้ม เอ้ยไม่ใช่นี่ลันพบกอบตั้มตั้มนั่งอยู่ไหน ตั้มนั่งอยู่ไหน ตั้มนั่งอยู่ไหนตั้มนั่งอยู่นี่ ตั้มอยู่นี่
อะไรนะคะ เฮ้ยพักมาก วิ่งเยอะหรือเปล่าบอกก่อน เอาให้ใครได้ได้กิน ต้องออกกำลังกายเยอะๆนะถึงจะให้กิน เอาอะไรเอาอะไรสั่งมาเลย
เฮ้ยชิบหายแล้ว
กินแล้วมีแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายอะไรเพื่อนบอก เฮ้ยเหี้ย
ซื้อสามกระปุกกินกับ
โอ้มีลงมีลิกติดมาแล้ว
เฮ้ย โอ้ยเรียบร้อย
โอ้ยเพิ่งเห็นเนี่ย มาช่องวะ โอ้ฉลองสร้างรายได้วะนี่
วอล่ะ
โอ้มีลงมี
แต่ว่าหมุนซ้ายขวาไม่ได้
มีลงมีลิกติดหมุนได้ดิมันจะหมุนเกลียวนั่นไง เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวบอก มันจะล็อกตรงนั้น
เอ้ยเรียบร้อย โดนแล้ว เอ้ย หายแล้ว เป็นอาจารย์ดีกว่าว่ะ โอ้แต้มเท่าไหร่ล่ะ เจ็ดสิบเอ็ดฮะโอ้โหสลันเสียงดังแล้ว โอ้ยลงเน็ตหมดเลยฮะออย ปัด เปิดสวย โยกโอ้ยดีโอ้ยออกครับโอ้โห น่าเสียใจจริงๆเลยเชียว โอ้ย ตำแหน่งไหนเนาะออยจะไปตำแหน่งไหนเนาะที่นี่ <laughs>
แบ็คอยู่พอจะซ้อมแบ็คอย่างเดียว
โดน โอ้ยนั่นก็ได้ ต่ำไปแล้ววิ่งยอๆลันไม่เอาแล้ว <laughs> เฮ้ยเปิดสวยยก โอ้ย ตายตายแบบนี้ เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> โอ้ยชิบหายแล้ว <laughs> เนี่ยฮ่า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  มึงไม่ได้ลูกนี้มึงงานเข้าแน่ออย ปัด โอ้โหหยอดมาแบบนี้ก็ โอ้โหเรียบร้อยครับโดนแฮน สิบสี่สิบเอ็ดแต้มเท่าไหร่ครับ <laughs> เฮ้ย โอ้โห แล้ว บางบัวเจนแซดเป็นไง <laughs> พี่ทำมา เจนแซดบางบัวเจนแซด <laughs> บางบัวอัลฟาเนี่ย สิบสองสิบสี่ฮะ โอ้ยเรียบร้อยครับเกม